สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมยามค่ำนะครับ EP ที่ 449 นะครับ ได้ของมานะครับหนึ่งกำปั่นนะครับ เป็นพระเก่าเก็บบ้านๆนะครับ อดีตหลงจู้เก่านะครับท่านเก็บของสะสมไว้นะครับ อยู่ในกำปั่นไม้เก่าท่านใดชื่นชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ หลังจากนำออกมาเรียงนะครับ บางส่วนนะครับก็ยังมีอยู่นะครับในกำปั่นไม้โบราณนะครับ เป็นกำปั่นลิ้นชักนะครับ เป็นกล่องไม้เก่านะครับท่านเก็บของสะสมไว้นะครับ ก็นำออกมาเรียงนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันตามนี้นะครับ สนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ อดีตหลงจู้นะครับ สมัยก่อนนะครับ ตกมาถึงลูกหลานนะครับ ก็มีพระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ หลายรายการนะครับ มาใหม่ๆทั้งรายการนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญเก่าหายากเลยนะครับเจ้าของเก็บสะสมอย่างดีนะครับ อยู่ใน ลังไม้เก่านะครับ กำปั่นไม้เก่าโบราณนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญยอดนิยมมากๆนะครับ2465หลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะครับ จังหวัดราชบุรีครับ เป็นเหรียญเกจิยุคเก่านะครับ หูเชื่อมนะครับ หูเชื่อมเงินเก่านะครับ ตามนี้เลยนะครับ สภาพยังสวยครับ มีรอยเชื่อมเก่านะครับ ยังเห็นรอยเชื่อมชัดเจนครับเหรียญยอดนิยม หลวงพ่อห้องวัดช่องลมครับ จังหวัดราชบุรีขอบกระบอกนะครับ สวยเก่าคมชัด 2465 ครับ เนื้อทองแดงนะครับ พระถูกเก็บอยู่ในกำปั่นไม้โบราณนะครับ เก็บมานานนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ เหรียญยอดนิยมมากๆครับ 2465 หลวงพ่อห้องวัดช่องลมจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ จังหวัดราชเตารีดนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับพร้อมตลับเก่าสวยงามนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเก็บอยู่ในกำปั่นไม้เก่า โบราณนะครับ เตารีดพิมพ์ A ปี05ครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ คาบเก่าๆสวยๆเดิมๆครับ ได้บ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ นำมาเปิดให้กับทุกท่านได้รับชมกันสดๆร้อนๆครับ เตารีดพิมพ์ A ปี05สวยสมบูรณ์นะครับ ด้านหลังก็คมชัดนะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆครับ พร้อมตลับนะครับ นำไปใช้ไปบูชากันนะครับ ต่อก็ได้รูปหล่อโบราณพิมพ์เล็กนะครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟครับ จังหวัดพิจิตร เป็นพิมพ์ที่หายากมากๆนะครับ พิมพ์นี้นะครับ หล่อโบราณเก่า พระมีแต่งทั้งองค์นะครับริ้วจีวรนะครับ เป็นรอยเซาะแต่งของช่างรุ่นเก่าครับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์เล็ก ยุค 2450 กว่าๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ หล่อช่อนะครับ การชนวน ใหญ่โดยธรรมชาตินะครับ รอยเลื่อยนะครับตะไบหยาบๆเก่าๆ รูปหล่อพิมพ์เล็กวัดท่ามะไฟครับ หายากสุดๆนะครับ ใครมีใครก็หวงนะครับ พื้นที่นะครับ ส่วนใหญ่จะพบเจอแต่พิมพ์ใหญ่อุ้มบาท องค์นี้เป็นพิมพ์เล็กครับ สวยงามนะครับ มาใหม่ล่าสุด แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เนื้อปัดนาคนะครับ แก่นาคนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สุดยอดหายากนะครับ เนื้อสุกแดงปังสวยงามมากครับ เนื้อปัดนาคโบราณนะครับ สุกปังนะครับ หล่อช่อเก่า รูปหล่อโบราณพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินครับ ของบ้านๆนะครับ เข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะครับ อดีตหลวงจู้เก่านะครับ ท่านเก็บของสะสมไว้ตั้งแต่รุ่นเก่า สวยงามนะครับ พิมพ์นิยมครับ แก่นาค ต่อกันด้วยเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ เหรียญสวยเก่าคมชัด เหรียญหลวงปู่ฟั่นครับ ห่วงเดิมคู่ตัวนะครับ ไม่ผ่านการใช้ ผิวโลหะนะครับ แห้งสนิทนะครับ ผิวตึงเปี้ยนะครับ ไม่บวมไม่เป็นขี้กากครับ ได้เก่าได้แห้งธรรมชาติครับ สวยคมชัด มีเส้นขนแมวนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยมากครับ เนื้อทองแดงก็ธรรมชาติ เส้นเกษาเป็นเม็ดๆนะครับ คล้ายเม็ดผดตามตำรานะครับ เหรียญหลวงปู่ฟั่นวัดป่าถ้ำขาม ผิวที่สวยเดิมๆ ห่วงเดิมคู่ตัวครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่น 4 นะครับ ปี 08 สุดยอดประสบการณ์สูงครับ ออกวัดป่าภูธรพิทักษ์ ศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ รุ่น 4 ปี 08 ครับ สุดยอดหายากนะครับ น่าจะหายากกว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญปี 08 รุ่น 4 ได้มาคู่กันนะครับ เนื้อทองแดงกับเนื้ออัลปาก้า แต่คนละรุ่นครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 3 ไม่ค่อยเจอเช่นกันนะครับ ครั้งแรกนะครับที่พบเจอนะครับ สมบัติเก่าแก่นะครับ ตกทอดกันมานะครับ บางนะครับ เป็นเหรียญปั๊มสวยคมชัด รุ่น 3 ศิษย์ทอสร้างถวายครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับ เหรียญเมื่อกี้นะครับ ออกวัดป่าภูธรพิทักษ์ เหรียญนี้ออกวัดป่าอุดมสมพรครับ ปีเดียวกันนะครับ แต่คนละรุ่น ศิษย์ทอสร้างถวายทั้งคู่นะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คราบสนิมเหรียญนะครับ ขึ้นโดยเองธรรมชาตินะครับ อยู่ในกำปั่นไม้เก่าโบราณนะครับ หลายปีนะครับ หลายสิบปีนะครับ สวยคมชัดมากๆครับ ทั้งคู่นะครับ เหรียญหลวงปู่ฟั่นวัดป่าถ้ำขาม รุ่น 3 กับรุ่น 4 ครับ สวยแบบนี้ห้ามพลาดโดยประการทั้งปวงนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ เหรียญยอดนิยมมากๆครับ หลวงปู่ฟั่น รุ่น 4 กับรุ่น 3 ครับ ปี 08 สุดยอดหายากอีกเหรียญหนึ่งของวงการนะครับ หลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะครับ จังหวัดระยองครับ สุดยอดเกจิเก่า จังหวัดระยองครับ เหรียญยุค 2400 กว่าๆนะครับ หลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายครับ จังหวัดระยอง เกจิเก่าชื่อดังนะครับ แห่งภาคตะวันออกครับ หลวงพ่อวงนะครับ ห่วงเชื่อมเงินนะครับ เดิมๆนะครับ ไม่ผ่านการใช้ตามนี้เลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายครับ น่าจะสร้างประมาณปี 2480 กว่าๆนะครับ เหรียญเสมาหน้าหนุ่ม ต่อกันด้วยเหรียญ กลมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับมาใหม่ล่าสุดนะครับเหรียญกลมหลวงปู่ทิมต่อโค้ดศาลาและต่อโค้ดเลข3นะครับขอบข้างเป็นวงเดือนเก่า ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะครับเหรียญขันน้ำมนต์ วัดละหารไร่จังหวัดระยองครับประมาณปี 1718นะครับสวยคมชัดเหรียญบาทน้ำมนต์เล็ก โค้ดเลข3กับโค้ดศาลาครับ ต่อก็ด้วยรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพิมพ์คอแอลครับ เนื้ออัปปาก้ามาใหม่ล่าสุดครับ มีรอยแต่งเก่านะครับตามตำรานะครับรูปหล่อปั๊มเนื้ออัปปาก้าปี 15วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ พิมพ์คอแอลนะครับยอดนิยมนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับคอแอลหลวงพ่อเงิน สวยเก่าคมชัดโค้ดเต็มนะครับ องค์นี้โค้ดเต็มนะครับสวยงามมากครับ1415ครับ กิ่งดังนะครับ สุดยอดหายากนะครับสวยๆแบบนี้ครับปี 15วัดบางคลานครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับเนื้อชินตะกั่วเก่าโบราณครับเจ้าของเดิม คนจีนสมัยก่อนนะครับเจาะรูคล้องใช้นะครับ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อชินครับ สวยงามมากนะครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท มีจานเก่าสวยงามครับ เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วสนิมแดง หลังยันนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับจังหวัดชัยนาท เนื้อชินตะกั่วยุคเก่าครับ100 กว่าปีนะครับเริ่มขึ้นสนิมแดงนะครับเหรียญนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วครับ2460จังหวัดสมุทรปราการนะครับขุดสระเล็ก สภาพบ้านๆเก่าๆยังสวยนะครับผ่านการใช้มาบ้างนะครับพระเนื้อผงยอดนิยมครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วจังหวัดสมุทรปราการครับ ชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆเข้ามาใหม่1ชุดครับ เด็ดๆทั้งรายการนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยม ต่อไปก็เป็นพระขุนแผนนะครับ พระขุนแผนหลวงพ่อทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับผสมผงพายกุมารเก่า พระขุนแผนฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุด2ดอกนะครับหลวงพ่อทิมครับวัดละหารไร่จังหวัดระยอง สวยงามมากนะครับ แล้วก็เหรียญพัดลีลา25ศตวรรษนะครับหน้ากากทองนะครับหน้าทองนะครับบล็อกมีเข็มปี 2500 ครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ ยืนไลฟ์สดกันเดี๋ยวนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆครับอยู่ในกำปั่นเก่า พระลีลา25ศตวรรษครับหน้าทองนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับบล็อกมีเข็ม สนใจไม่ควรพลาดนะครับติดต่อกันเข้ามานะครับ พระเก็บในกำปั่นไม้โบราณนะครับต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ เป็นเหรียญรูปไข่ เนื้อทองแดงรมดำต่อโค้ดเก่าสวย ปี 18นะครับเป็นรุ่นไตรมาสนะครับ ได้บ้านๆมาแบบนี้เลยนะครับท่านใดอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามที่แจ้งไว้นะครับ องค์นี้พิเศษมีตอกเลข number องค์ที่11นะครับหลวงปู่ทิมเนื้อทองแดงรมดำครับแล้วก็ต่อโค้ดนะครับที่สังคติเก่า ผิวสวยงามเดิมๆนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับบ้านๆเก่าๆสวยๆอยู่ในกรอบพร้อมใช้นะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับบ้านๆสวยงามคลาสสิกนะครับ หล่อช่อนะครับก้านชนวนเก่ามากครับ หล่อโบราณเก่าพิมพ์นิยมเนื้อแห้งขาดใจเลยนะครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับ มาเด็ดวัดเกตชโยนะครับอกล่องนะครับ อกตันนะครับ องค์นี้นะครับมาใหม่ล่าสุดอยู่ในกำปั่นไม้โบราณครับ ได้มา2องค์นะครับพระสมเด็จวัดเกตชโย6ชั้นอกล่องครับ อกตันนะครับขออภัยนะครับ องค์ที่1และ สุดยอดพระเก่าสวยนะครับ อย่างเช่นสมเด็จนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เนื้อจัดๆบ้านๆสวยและงดงามครับ พิมพ์ปกโพนะครับ อยู่ในตลับเก่าเดิมครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 449 ครับ 062-079-2526 ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม